بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลาจงประสบแด่พวกเราทุกๆคนเลยนะครับพี่น้องครับผมยิ้มผมอมยิ้ม เอ่อ ผมอมยิ้มเนื่องจากหัวข้อที่มันขึ้นเนี่ยคณะทำงาน เข้าใจตั้งนะ กิน เค เอฟ ซี แล้วตายไหม เออแทนที่จะถามกินได้ไหมบาปไหมฮาลาลไหมกลับถามแล้วกินแล้วตายไหมโอ้มันเป็นการประชดประชันนะพี่น้อง นะประชดประชันผมไม่นึกเลยว่าไอ้เจ้าหน้าที่คณะทำงานของเพจหนึ่งห้าหนึ่งนี่เออรู้จักประชดประชัน พี่น้องครับที่ผมที่เขาเขาหยิบมาผมไม่ได้หยิบนะเขาเสนอมานะครับว่าอยากจะให้ผมพูดเรื่อง เค เอฟ ซี เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วผมได้ไปพูดเรื่องนี้ที่ภูเก็ตเพราะภูเก็ตภูเก็ตเขาเขาเคยมีกรณีพิพาทนะครับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตรับรอง เค เอฟ ซี แล้วกรรมการกลางก็ไปมีพิพาทกันแล้วก็ยกเลิกกันไปอะไรกันไปนะครับแล้วก็พาดพิงไปถึงดรวินัยบ้างอะไรบ้างพี่น้องครับเรื่องนี้ผมอยากจะออกตัวเบื้องต้นก่อนว่า ให้พี่น้องมั่นใจในสิ่งที่ผมพูด ในเรื่อง เค เอฟ ซี ในเรื่องฮาลาลฮารอม นะฮะเนื่องจากผมเนี่ยทำฮาลาลมาแล้วณวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบสองปีเต็มๆแล้วไม่เคยออกจากเวทีนี้ ผมเป็นประธานคณะผมเป็นประธานฝ่ายกิจการฮาลาลของคณะกรรมการกลางตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และสิ่งแรกที่ผมประสบก็คือผมไปตรวจฮาลาลของ เค เอฟ ซี มาแล้ว นะครับที่ถนนบางนาตราด แล้วก็มีการพูดคุยกัน นะครับแล้ว เค เอฟ ซี เนี่ยนะครับได้มีเคยมีการรับรองจากหลายๆที่มาแล้ว และที่สำคัญในโลกใบนี้ประเทศไม่มีประเทศไหนนะครับที่ เค เอฟ ซี ไม่ฮาลาลยกเว้นประเทศไทย นะครับยกเว้นประเทศไทย นะครับแล้วก็เรื่อง เค เอฟ ซี เนี่ยผมก็คุยเยอะ นะฮะเพียงแต่ว่าโอเคเราอาจจะได้รับฟังกันไม่ทั่ว ดังนั้นวันนี้ในคลิปสั้น มันอาจจะคุยได้ในระดับหนึ่งเพราะถ้าจะคุยเรื่อง เค เอฟ ซี กินได้ไหมฮาลาลไหมกินแล้วตายไหมเนี่ยนะฮะพี่น้อง มันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะอะไรครับเพราะมันมีแง่มีมุม เราผมอยากจะเรียนอย่างนี้ ผมดูแลจังหวัดสมุทรปราการ พี่น้องครับ วัตถุดิบและส่วนผสมของ เค เอฟ ซี เกือบทั้งโลกใบนี้เกือบทั้งโลกใบนี้ที่ถูกส่งออกไปผลิตจากประเทศไทยครับ ผลิตจากประเทศไทยไม่ว่าจะไปขายที่ประเทศไหนก็ตามที นะฮะโดยบริษัทนะครับซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาติของอเมริกาและมาตั้งฐานผลิตที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วทำไปแล้วมีการขอรับรองฮาลาลในวัตถุดิบและส่วนผสมต่างๆเหล่านั้น นะครับแล้ว เค เอฟ ซี ที่มหานครมักกะก็ฮาลาลที่มาเลเซียก็ฮาลาลแต่พอมาเมืองไทยไม่ฮาลาลมันมีประเด็นพี่น้องมันมีประเด็นว่า เค เอฟ ซี ไม่ฮาลาล หรือเขาไม่ขอฮาลาลหรือขอแล้วเราไม่ให้ฮาลาลหรือมันเกิดมันเปิดมันเกิดคอนฟ lict มันเกิดความขัดแย้งอะไรกันหรือไม่ มันจะต้องทำความเข้าใจกันเยอะมาก แล้ว เค เอฟ ซี ในประเทศไทยนะครับเป็น เค เอฟ ซี ที่มีมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเป็นพันสาขา นะครับทุกห้างบางห้างมีสองมีสามพอๆกับ เซเว่น อีเลฟเว่น และที่สำคัญนะครับตัวแทนจำหน่าย เค เอฟ ซี ในประเทศไทยที่ว่ามีเป็นพันสาขามันไม่ใช่บริษัทเดียวมันมีถึงสามบริษัท วันนั้นสามบริษัทเพราะนั้น เค เอฟ ซี ทั้งหมดไม่ใช่เจ้าของเดียวนะครับในเมืองไทยมันมีสามเจ้าของใหญ่ๆหนึ่งในนั้นคือเซ็นทรัล นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับมันเป็นประเด็นที่เราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจแล้วผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่านะครับผมสามารถชี้แจงในเรื่องของ เค เอฟ ซี ได้อย่างกระจ่าง ผมอยากจะบอกพี่น้องอย่างหนึ่งว่าในหลักการของอิสลามนะครับในหลักการของอิสลาม อะไรที่มันฮาลาลแล้วเราบอกว่าฮารอมหรืออะไรที่มันฮารอมแล้วเราบอกว่ามันฮาลาลเราตกมุรตัดถึงขั้นตกมุรตัด วันที่ผมเข้ามารับผิดชอบกิจการฮาลาลเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วผมมีเพื่อนอยู่คนเป็นด็อกเตอร์ที่ด็อกเตอร์วราวุธ นะครับสิทธิพิทักษ์ท่านก็เป็นอนุกรรมการ ผมก็เป็นคนห้าวเลยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะไรก็ไม่ได้ผู้ประกอบการมานี่ผมนั่งเบ่งอย่างนี้เลยพอเขากลับเพื่อนผมคนนี้เป็นเพื่อนรุ่นพี่เขาก็เตือนผมเขาบอกอาจารย์ไพศาลด้วยความเคารพ เราเนี่ยปากของเราเนี่ยมีค่านะ เขาลงทุนเป็นสิบล้านร้อยล้าน ปากเราพูดไม่กี่คำเนี่ยมันทำให้เขาเจ๊งได้เลยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดอะไรขอให้เราคิดและให้รู้ว่าเราไม่ได้ร่วมลงทุนกับเขาเขาจะเจ๊งเพราะปากของเราไม่ได้ เป็นคำเตือนที่ผมตระหนักมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นการที่ผมจะพูดอะไรเกี่ยวกับคนอื่นนะครับโดยเฉพาะในเชิงธุรกิจต้องระวังครับพี่น้อง เพราะมันเกิดปัญหาแล้วเนี่ย นะครับความผิดอยู่ที่เราสังคมเชื่อเราผมมีตำแหน่งคนก็จะเชื่อผมเท่ากับเราไปทำลายเขา บาปอยู่กับเราความผิดอยู่กับเรา พี่น้องครับ เค เอฟ ซี กินได้ไหม เค เอฟ ซี ฮาลาลไหมกิน เค เอฟ ซี แล้วจะตายไหมนะครับมันมีหลายแง่หลายมุมนะครับซึ่งอินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องฟังนะฮะ ผมจะเปิดประเด็น เค เอฟ ซี กินได้หรือไม่ ในวันศุกร์คือวันพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับในช่วงรายการคุยทุกสุขกับผมไพศาลพรหมยงค์ ผมจะพูดตั้งแต่อดีตสมัยจุฬาราชมนตรีสวัสดิ์สุมานยศักดิ์ซึ่งตอนนั้นลูกชายของท่านคือคุณดำรงนะครับคุณดำรงสุมานยศักดิ์มีการรับรองฮาลาล ผมเนี่ยนะครับบริษัท เค เอฟ ซี เอาเงินมาให้ผมนี่สามล้านบาทที่กรรมการกลาง ไม่ใช่มาให้ตัวผมนะเพราะผมเป็นประธานฮาลาลเอามาตั้ง นะครับสามล้านบาทแล้วบอกว่า นะครับให้ผมรับรองฮาลาลเหมือนเดิม นะครับแต่พอเราเข้าที่ประชุมก็บอกรับรองได้ไงในเมื่อสาขามันเยอะอ่ะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับเป็นประเด็นที่เป็นจุดเริ่มต้นของของปัญหาแล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการไปรับรองฮาลาลที่จังหวัดสงขลาให้เขามารับรองฮาลาลที่จังหวัดกรุงเทพให้เขาไปรับรองจังหวัดกระบี่ให้ไปจังหวัดภูเก็ตให้คือมันเป็นอย่างนี้แล้วพอมาตอนนี้ เค เอฟ ซี ไม่มีเลยที่ได้รับการรับรองฮาลาลมันไม่ให้หรือเขาไม่ขอหรือมันไม่ฮาลาลนี่คือสิ่งที่พี่น้องจะต้องได้รับคำตอบ แล้วบางทีเขาบอกโอ๊ยบริษัทข้ามชาติมันฉลาดมันอย่างทางสามจังหวัดแต่ก่อนตอนนี้ไม่มีแล้วนะแต่ก่อนเนี่ยพอไปเปิดในบิ๊กซีที่ปัตตานีมันไม่ขอฮาลาลครับเขาไม่ขอฮาลาลแต่เอาเด็กคุมฮิญาบไปขายเออมันก็เป็นเทคนิคของบริษัทข้ามชาติเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ กระจ่างแน่นอนครับพี่น้องกระจ่างแน่นอนนะครับผมนะครับไพศาลพรหมยงค์จะนำเรื่องนี้มาเสนอพรุ่งนี้ใช่ไหมวันศุกร์พรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งเราจะเริ่มไลฟ์สดกันตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง เข้าใจหมดสามทุ่มก็จบสามทุ่มไม่จบสามทุ่มครึ่งก็ได้หรือจะกี่โมงก็ได้จะถามจะตอบเอาจนกระจ่าง จนกระจ่างแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยไลฟ์ออกไปทั่วประเทศทุกคำพูดที่ออกจากปากผมเรื่อง เค เอฟ ซี ผมขอรับผิดชอบและขอยืนยันว่าถูกต้องทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์นะครับเจอกันนะครับพี่น้องพรุ่งนี้อย่าไปไหนบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงเลยนะครับช่วยแชร์ช่วยส่งช่วยอะไรกันไปพี่น้องจะได้กระจ่างกันสักทีนึงกระจ่างกันสักทีว่าไอ้ เค เอฟ ซี ได้กินได้ไหมนะครับ นี่คือสิ่งที่แล้วผมจะซื้อมาให้ดูเลยนะซื้อ เค เอฟ ซี มาตั้งแล้วคุยกันไปเรื่อยๆแล้วดูว่าพอก่อนสิ้นรายการไอ้ เค เอฟ ซี ที่มันอยู่ในกระป๋องเนี่ยจะผมหรือคณะทำงานผมที่นั่งดูเนี่ยจะกินหรือไม่กินนะครับเอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องอย่านะครับนี่ผมดูพูดเสียงดังเพราะผมเชิญชวนพี่น้องเข้ามาดูสดเยอะๆถามกันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่แบบคนที่รู้เข้าใจและความเข้าใจของเรานั้นจะไปสู่การกินหรือไม่กินปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติไม่ใช่ฟังคนนั้นฟังคนนี้ฟังผมนะครับดีที่สุดนะเพราะผมอยู่กับเรื่องนี้มายี่สิบสองปีเต็มๆเอาละครับพี่น้องวันนี้อาจจะไม่มีสาระแต่เป็นการเชิญชวนเหมือนกับเป็นการเชิญชวนก็พบกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าก็มีรายการคลิปตอนกลางคืนนะครับปกติเราจะออกเย็นแต่พอวันศุกร์เนี่ยเย็นคนไม่ดูครับขับรถผมก็เลยเอาสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งก็เวลาที่เราเราได้ละหมาดอิชากันเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันอินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องครับวันนี้ต้องจากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคอมโมโด ความสำเร็จต้องเริ่มต้นที่ลงมือทำ คอลลาเฮล คอลลาเจนที่มีสารสกัดจากปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์